สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เอ ไอ เอ วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง เอโกกรุ๊ปบริษัทผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่แห่งแรกของไทย เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต ใหม่ มาม่ารสต้มแซ่บ แซ่บสะออน
เพราะเด็กไทยเขินอายครับ แล้วก็อาจจะไม่ไม่กล้าที่จะพูดเพราะเห็นเป็นอะไรที่แบบ ไม่กล้าแสดงออกมา เพราะมันจะอายเพื่อนที่จะพูดออกดัดออกจะจะจะดัดจริตนิดนึงอะครับ
ครูเคทบ่นมาตั้งแต่เล่มแรกที่เขียนแล้วใช่ไหมครับว่าเรียนภาษาอังกฤษเข้าไปเถอะแต่ว่ายังพูดไม่ได้สักทีสำหรับเด็กไทยวันนี้มีกำลังใจมากขึ้นไหมฟังจากเด็กไทยพูดภาษาอังกฤษ
ค่ะ วันนี้เด็กไทยพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นนะคะแต่ไอ้ที่ไม่ได้ยังไม่ได้เหมือนเดิม
ครับ เพราะอะไร
<laughs> ก็คือ
อ่ามันไม่มันเก่งขึ้นมันก็ต้องได้สิครับ
คืออย่างนี้ค่ะวิธีการแบ่งการสอนภาษาอังกฤษแบบแบบเดิมที่เราเรียนเนี่ยนะคะมันเหมาะสำหรับคนที่เก่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กที่เก่งแล้วโดยเฉพาะปัจจุบันเรามีสื่อใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมคะไอ้ที่เก่งอยู่แล้วก็ยิ่งถูกเสริมให้เก่งมากยิ่งขึ้น
ครับ อืม
แต่ที่ไม่เก่งเขานี่เข็นยังไงก็ยังไม่รอดเหมือนเดิม
ยากขึ้นไหมสำหรับคนที่ไม่เก่งเนี่ยจะยิ่งกลัวมากขึ้นไหมเพราะว่าเด็กเก่งก็ไปโน่นเลย
ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วครูคริสไปบอกว่าเนี่ย
ครับ
ฝรั่งไม่เข้าใจคนไทยไม่ get เนี่ยตอนนี้คนไทย
ครับ
get มากขึ้นหรือเปล่า
ทุกวันนี้ที่เจอก็ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ยังไม่ค่อย get กัน
ยังไม่ get เพราะอะไรเพราะทั้งที่ก็
ยังยังยังเหนื่อยครับ คือคือคือสำหรับในมุมมองของผมนะครับ คือคนไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยผมจะมีตั้งเป็นพีระมิดอยู่อันหนึ่งนะครับก็คือมันจะมีอยู่
อืม
สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มที่อยู่ข้างบนสุดเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มน้อยมากนะครับ ก็คือเราจะเรียกว่า the people who are interested นะครับ คือรู้สึกสนใจแล้วก็คือชอบภาษาอังกฤษ คือกลุ่มนี้มันจะเป็นกลุ่มเล็ก ๆ อยู่ข้างบนตรง peak
อืม
นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยผมจะเรียกว่า the lost and the confused <laughs> คือหลงทางแล้วก็สับสนอยู่ว่า เอ๊ะตกลงเราชอบหรือไม่ชอบ
เดี๋ยวไอ้เปอร์เซ็นต์ข้างบนกับเปอร์เซ็นต์ข้างล่างอะไรมากกว่ากัน
ครับไม่แต่แต่ยังไม่ถึงข้างล่างนะครับ โอเค นี่คือตรงกลางครับ
ตรงกลาง
อ๋อนี่กลาง
ตรงกลางตรง
นี่
เหรอกลาง
กลางคือ
ขนาดกลางนะครับนี่ขนาดกลาง
นี่สับสนแล้วเหรอ
ตรงกลางคือ lost and confused นะครับผม
ครับ
แล้วก็ข้างล่างคือ hopeless and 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 there's no คือคือคือไร้หวังแล้วครับ
สิ้นหวังไร้หวัง
คือไม่รู้จะขุดขุดเขายังไง
อ่า
คือของผมทุกวันนี้รู้สึกดีใจที่ว่าพวก lost and confused เนี่ยเริ่มที่จะเริ่มเห็นแสงสว่างกันบ้างแล้วนะครับ แล้วคือคนพวกนี้เวลาเขาเห็นแสงสว่างว่าภาษาอังกฤษมันไม่ มันไม่ได้ยากและไม่ได้น่าเบื่อนะครับคือนั่นคือกุญแจสองอย่างคือไม่ยากและน่าเบื่อ
อืม ครับ
พวก lost and confused เนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันก็จะพีระมิดข้างล่างข้างบนเนี่ยมันก็จะค่อยๆลามลงมาข้างล่าง แต่ที่จะไปถึงไอ้ตรงฟลอร์ของมันตรงพื้นเนี่ยที่มันมีพวกกลุ่มใหญ่มากคือ mass คือ give gave up นะครับ ก็คือไม่เอาอีกต่อไปนั่นเนี่ยคืออันนี้อันนี้ไม่รู้ไม่รู้
นั่นแหละ คริสก็ยอมแพ้แล้วเหรอ
ไม่ยอมแพ้ครับแหมผมก็ทำเรื่อยๆอยู่แล้ว
เออ ครับ
ใช่ครับก็พยายามสร้าง
แล้วที่ที่คุณชอบเจอล่ะลักษณะอย่างนี้มีไหมว่าตรงกลางเนี่ยทั้ง confused ทั้ง lost
คือมีทั้งหลายระดับนะครับ มีทั้งคนที่สนใจ คนที่ชอบ คนที่ชอบแล้วไม่สนใจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีหลายกลุ่มเหมือนกัน ที่มีความคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนเป็นวิชา
ครับ
ใช่ไหมครับ พอเป็นวิชาเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการสอบให้ผ่านเท่านั้น
อืม
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่เคสคุณคริส คุณแอนดรูหรือใครก็แล้วแต่นะครับ
อืม อืมอืม
ผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วนะครับ พื้นฐานการสอนภาษาอังกฤษของเราทั้ง สาม ทั้ง สี่ ทั้ง ห้า
อืม
คล้ายกันหมดก็คือให้มีความมั่นใจอะไรต่ออะไร
ใช่ครับ
แต่ความความรู้สึกของผมอย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้เราสอนดีขนาดไหนก็ตาม มีรายการมีหนังสือมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ตราบใดที่ไม่มีเวทีให้เขาพูด
อืมอืม
ไม่มีเวทีที่เขาให้เขาฝึกด้วยกันเอง
ครับ อืม
นั่นนะครับด้วยการมีกฎหมายบังคับให้เป็นภาษาที่สอง สมมติเอานะครับ สมมติเอานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าอยู่ๆจะให้คนไทยกันเองพูดภาษาอังกฤษ
อืม
มันมันเขิน
ถ้าเรามองในเมืองไทยเนี่ยคือเวลาคนไทยพูดภาษาอังกฤษกันเราจะรู้สึกเหมือนแบบมัน anti มันจะมีอะไรสักอย่างมันอยู่ข้างข้างในมัน
ใช่
anti ขนาดตอนเด็กผมอยู่ในตอนเด็กตอนสมัยที่ยังไม่ได้สอนนะครับผมเห็นคนไทยคุยคุยภาษาอังกฤษกันเนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อืม หมั่นไส้
มันไส้เลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ไม่ใช่หมั่นไส้แต่คืออะไรเนี่ยว่าว่าเพื่ออะไรใช่ไหมครับผมแต่พอตอนนี้มาเปลี่ยนบทบาทเป็นอาจารย์เนี่ยคือเมื่อไหร่เห็นโอ้ย
เออฮะ
come on พูดอีก คือผมก็งงครับว่าสมัยสมัย
ถ้าวิเคราะห์หน่อยว่าทำไมเด็กไทยถึงมีความรู้สึกอย่างนี้
สมัยก่อน ครับสมัยก่อน
มันไม่ใช่เรื่องชาตินิยมใช่ไหม
มันอาจจะมีมีมีบางส่วนที่ว่าเราหนึ่งเราคือไม่เอาไม่เอาภาษาอังกฤษไม่เอาฝรั่งนะครับทุกวันนี้เราจะได้ยินประโยคนี้มาเยอะคือเราอยู่เมืองไทยเราก็เป็นคนไทย
อืม
เราก็ต้องใช้ภาษาไทยอย่าเอาภาษาอังกฤษมามาเปื้อนมาผสมกับภาษาไทยอย่าเอาอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
แต่ไม่จริงนะก็เด็กไทยชอบมากเลยเพลงฝรั่งอะไรที่เป็น
ใช่ครับ
ใช่
ฝรั่งทำไมชอบมากเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วทำไมมาต่อต้านภาษาในเมื่อเพลงก็ชอบเขา
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ ใช่ครับ
เข้าร้านอาหารแมคโดนัลล์อะไรที่เป็นฝรั่งที่ชอบหมด
ครับ
แต่ทำไมพอไปถึงภาษาที่เป็นเนื้อหาสาระนี่ความรู้สึกต่อต้านมาจากไหน
ครับ ครับ
โอเค
คือคนไทยนี่ชอบรับอะไรเข้ามาอย่างผิวเผิน อะไรที่รับง่ายๆ อย่างกินแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยรับง่ายกินเลย
อืม อืม
นะคะแต่ถ้าต้องรับอะไรที่มันยากๆเนี่ยเขาจะต่อต้านนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เพราะนี่คนไทยเราเนี่ยเราเป็นเขาเรียกว่าเป็น collectivist
อืม
นะคะคือคือเราเป็นอยู่กันเป็นสังคมเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ใช่ครับ เป็นกลุ่ม
เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าอยู่ดีครูเคสพูดภาษาไทยไม่ชัดขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้วทุกคนก็ต้องหัน
อืม อืม
มันจะ outstanding ขึ้นมา
มามองแล้ว เออเอ็งคนนี้เป็นอะไรขึ้นมาถูกไหมคะก็
อ๋อ
ใช่ฮะ
จะมองกัน ซึ่งซึ่งไม่ไม่เหมือนฝรั่งทางยุโรปอเมริกาใช่ไหมคะคนที่เป็น
อืม
individualist ก็คือฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน เพราะฉะนั้นการที่เขาจะลุกขึ้นมาพัฒนาตนเองจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆเนี่ยเขาจะไม่กลัว
อืม
ดูดูนักท่องเที่ยวสิคะพอมาถึงเมืองไทยปั๊บเนี่ยพอหัดมาจากเครื่องบินก็มาถึงสวัสดีครับเลย
อืม
แต่คนไทย
ใช่พูดผิดพูดถูกก็ไม่สนใจ
คนไทยไม่ยอมพูดเพราะกลัวว่าเพื่อนๆจะว่าอย่างไร
ครับ
ไอ้ตรงนี้ทำไมแก้ไม่ได้
อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงก็คืออย่างเช่นที่เมื่อเมื่อกี้ขอต่อตรงฟิลิปปินส์นิดหนึ่งครับก็คือที่ฟิลิปปินส์ที่สิงคโปร์ที่อินเดียสามประเทศนี้นะครับที่ผมมีเพื่อนเนี่ยคือเขาจะตากาล็อกประโยคนึง
ครับ
อืม
ภาษาอังกฤษประโยคนึง
อืม
ที่
อืม
สิงคโปร์ก็จะจีนประโยคนึงภาษาอังกฤษประโยคนึงอินเดียก็ฮินดีประโยคนึงภาษาอังกฤษประโยคนึงมันเป็นมันเป็น
ครับ
a norm ฮะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ธรรมดาในในวัฒนธรรมเขาแต่เรากลับกันเนี่ยเราบอกว่าเหมือนห้ามผสมการแรกนะครับเราจะได้ยินนะครับบอกว่าอย่าผสมภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเด็ดขาดนะมันเป็นเดี๋ยวจะทำให้ภาษาไทยวิบัติแต่ผมมองกลับกันว่าอย่างเช่นเราทุกคนเนี่ยนะครับหลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เราสามารถรักษาภาษาไทยได้เต็มร้อย
อืม ครับ
และเรายังดาวน์โหลดภาษาอังกฤษเข้ามาเราเป็น
อืม
two in one ได้
ใช่
ใช่ไหมครับ แล้วทำไมเราถึงมีความคิดอย่างนี้
อืม
ผมว่ามันไม่ถูก
เอ้คุณจ๊อบไอ้ความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยของเด็กไทยที่ว่าเนี่ยนะ
นะครับ
มันทำไมเปลี่ยนไม่ได้มันเป็นมาหลายสิบปีแล้วนะ
อย่าว่าแต่เด็กไทยเลยนะครับผมว่าเป็นสังคมไทยโดยโดย
อืม
ใช่
ทั่วไปก็ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
ถ้าจะว่าแบบตรงๆเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
สังคมไทยแบบลึกๆแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยจะถือว่าเป็นขี้หมั่นไส้ก็ว่าได้
อืม
<chuckles> ใช่
บางทีไม่อยากจะให้เห็นเพื่อนไปได้ดี
ครับ
ใช่
อืม
คือถ้าถ้าอยู่ในห้องเรียนสมมุติเอานั้นนะครับ
ๆ
ครับ
ในห้องเรียนทุกทุกห้องเนี่ยมันจะต้องมีสักสองสามคน ที่ถือว่าเป็นเป็น
ซูเปอร์สตาร์แล้วกันใช่ครับ
นักเรียนที่ดี นะครับเรื่องภาษาอังกฤษกันแล้วกัน
อ่า
จะกล้าพูดกล้าออกสำเนียงแบบฝรั่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ที่เหลือของห้องเนี่ยจะหมั่นไส้แบบดูสิ
ใช่ ๆๆอันนี้อันนี้ลูก
หมั่นไส้นักพูดมาได้อย่างไรอะไรต่ออะไรนะครับ
ลูกศิษย์เคสเนี่ยโดนทุกคนเลยค่ะเพราะว่าเคส
ใช่
เคส train มานี่เสียงจะเหมือนแบบอเมริกันเพี้ยนะคะพอไปพูดที่โรงเรียนเพื่อนไปล้อ
อืม
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญอาจารย์ไปหมั่นไส้
อืม
ใช่แต่
อาจารย์ด้วยนะ
ใช่แล้ว
แต่เพื่อนแต่เพื่อนอิจฉาด้วย
ในที่สุดลูกศิษย์ก็เอาเพื่อนอิจฉา ในที่สุดลูกศิษย์ก็เลย
เพื่อนอิจฉาแต่แต่หมั่นไส้
พอที่โรงเรียนต้องเปลี่ยนกลับไปเป็น accent ไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วพวกท่านที่มีหน้าที่สอนภาษาอังกฤษที่ได้มาตรฐานให้เด็กไทยเนี่ย
<chuckles>
ครับ
จะ คอม p r o m i s e หรือว่าอยู่ตรงตรงไหนที่จะประนีประนอมกันได้ระหว่าง สำเนียงที่ถูกต้องกับความเป็นไทย
มี มีวิธี เคสสอนสองสำเนียงเลยค่ะ
ครับ
ๆเห
อ่า
ใช่ฮะ
รอเช่น
ค่ะสอน
ครับ
เช่นยังไง
สองสำเนียงเลย
that's what you do
ใช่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 
ค่ะบอกว่าเนี่ยเวลา เวลาเจอฝรั่งอยู่พูดอย่างนี้นะ ถ้าอยู่กับคนไทยก็พูดแบบ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ก็ยิ่งเหนื่อยสิ
ไทยๆ
ไม่แต่ว่ามันมันมันเป็นมันเป็นทำได้ครับ
อ๋อไม่ลูกศิษย์เขาทำได้
มันเป็นคือคือ
<chuckles> ใช่
ยังไงยกตัวอย่าง
คือถ้าเราอยากจะเข้ามาในโลกตรงนี้จริงๆนะครับ อันนี้ต้องขอเคลียร์นิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อผู้ชมคุณผู้ชมทางบ้านจะบอกว่าหาว่าเรามาว่าว่าหมั่นไส้
อืม
อย่าลืมว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่คิดคำว่าหมั่นไส้ขึ้นมาหมั่นไส้เรา
อืม
มีมีคนมาถามเยอะว่าหมั่นไส้ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรมีไหมผมว่าไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
หมั่นไส้แปลว่า I don't like you because you're trying to be outstanding
Yeah.
อืม
เท่านั้นแหละ
I don't like you because
ไม่มีคำหนึ่งในภาษาอังกฤษเลยที่แปลว่าหมั่นไส้โดยตรง
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีมันเป็นมันเป็น
ไม่ม
a collective language ครับ
ี
อย่างที่คุณเคสบอกว่า
อ่า
a collective culture
แสดงว่ามันไทยมากได้คำความรู้สึกหมั่นไส้
ใช่
ถ้าจะใกล้
เนี่ย
ครับคือไม่ไม่ชอบใช่ไม่
เคียงที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นใกล้เคียงที่สุดอาจจะเป็น jealous หรือ envious
ใช่
เออ
ก็ได้แต่มัน
ครับแต่ว่าแต่
ใช่
ไม่เชิง
แต่
มันไม่ใช่
แต่
ก็ไม่
ไม่เชิง
แต่ก็ไม่ตรง
ไม่เชิง
ไม่ตรง
ไม่ตรง
มันคือ I don't like you because you're being outstanding
อืม
ใช่
that that's the that's the meaning นั่นเองนะฮะ
อืมอืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มันก็เหนื่อยครับ เพราะมันมันต้องมันต้องเผชิญกับกับหลายอย่างทั้ง education system
เมื่อกี้ที่บอก สอนสองสำเนียงสอนยังไงผม
ค่ะ
สองสำเนียงก็คืออย่างเช่นครับ
สงสัย
ผมถ้าผมเจอผมผมเป็นคนที่ใช้เวลาผมพูดกับเพื่อนคนไทยก็คือ เฮ้ย เดี๋ยวไปกินไอติมกันที่ Swensen's ไหม
อา
อืม
นะครับแต่ถ้าไปกับฝรั่งปุ๊บก็ต้องเฮ้ย let's go and have an ice cream at Swenson's
ใช่
อืม
นะครับผมถ้าไปใช้ผมรู้ครับถ้าผมไปใช้เฮ้ยไปกินไอศครีมที่
อืม
Swensen's ไหมผมรู้ว่าเพื่อนเพื่อนคนไทยก็จะรู้สึกเอ้ยเพื่ออะไรเนี่ยเป็นไรเป็นไรนะครับแล้วก็ผมก็จะแล้วผมก็จะรู้สึกแปลกๆใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่งั้นต้องต้องไปทานคนเดียวแน่ เพื่อนเพื่อนไม่เหลือแม้แต่คนเดียว
แต่ถ้าผมไป แต่ถ้าผมไปคุยกับฝรั่ง hey you want to go eat ไอติม at Swensen's ฝรั่งก็ what's that ใช่ไหมฮะมันมีสองสำเนียงครับ
เออ
ก็เอาง่ายๆเลยนะครับ
เราต้องหัด
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับเราอยู่ที่ช่อง Nation
จะ
อะฮะ
เราไม่ได้อยู่ที่ Nation อ่าใช่ไหมครับ
<laughs>
Nation กับ nation ใช่
คุณสุทธิชัยก็พูดไม่ได้นะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่
เออ
Nation
แต่แต่ว่าเราไม่ได้ถือว่าคำว่า
ก็พูดไม่ได้
Oriental หรือ Nation เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเราถือว่าเป็นชื่อเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราบอกเราจะพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะไม่ไม่พูดสำเนียงแบบไทย
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ปัญหาของท่านที่ต้องเจอกับเด็กเนี่ยที่ครูเคบอกสอนสองสำเนียงเนี่ยทำยังไง
ค่ะ จริงๆแล้วแค่จะเปรียบเทียบเขาเห็นชัดเลยนะคะว่าภาษาไทยเนี่ยเรามีวิธีการเปล่งเสียงอย่างไรแล้วภาษาอังกฤษเปล่งอย่างไรนะคะพอเทียบให้เขาเห็นภาพเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลย
อืมฮึ อืมฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นพอเขาได้หลักเนี่ยเขาสามารถออกได้ทั้งแบบไทยๆและออกได้แบบฝรั่ง
ตอนทำรายการครั้งแรก
ครับ
เมื่อมีใครถามว่าควรจะออกสำเนียงอย่างไร ผมบอกว่าอ้าวเมื่อคุณอยากจะเรียนภาษาของเขา
อืม
คุณควรจะพูดเหมือนเจ้าของภาษาให้ได้ฉะนั้นมันควรจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์แต่พออยู่เมืองไทยมันนานๆนั้นนะครับมันเราเข้าใจ
ครับ อืม อืม
แล้วนะครับว่าถ้าสมมุติว่า น้องคนหนึ่งไปแมคโดนัลด์
ครับ
แมคโดนัลด์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ คนขายถามว่าคุณอยากจะกินอะไรวันนี้อ๋อผมอยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งโคคาโคล่าที่หนึ่งเฟรนช์ฟรายส์ใหญ่ที่หนึ่งผมบอกทุกคนนะครับว่าคุณทานคนเดียวแน่ นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดอยู่เสมอนะครับจะผิดจะถูกอย่างไรผมไม่รู้
ครับ
ถ้าออกเหมือนฝรั่งได้เจ้าของภาษาได้มันก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม
แต่ถ้าเราอยู่เมืองไทยเนี่ยขอให้สื่อรู้เรื่องเพียงพอ
ครับ
อืม
อย่างน้อยสร้างความ
ครับ
มั่นใจไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากัน
อืมหนังสือเกี่ยวกับสอนภาษาอังกฤษก็ออกมาเยอะนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ขายดีนะครับเท่าที่ทราบเนี่ยขายได้เรื่อยๆขายได้ตลอดเวลาเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วมันไม่ช่วยเลยเหรอหนังสือพวกนี้เนี่ยเขียนเพื่อให้อ่านสนุกเท่านั้นเหรอไม่ช่วยภาษาอังกฤษมาตรฐานเด็กเลยเหรอ
ส่วนใหญ่แล้วอ่านแล้วก็ฮาขำกลิ้งแล้วก็เก็บขึ้นหิ้งไม่ลงมือฝึกอันนี้ก็จะไม่เป็นนะคะ
Q R S T U V W X Y.